เคยเป็นไหม นั่งเฝ้าหน้าจอกราฟเขียวๆ แดงๆ เต้นระยิบระยับ ใจเต้นตามยิ่งกว่าจังหวะ EDM สุดท้ายก็ดอยซะงั้น เราทุกคนเคยเจ็บ เจ็บจากการเทรด เจ็บจากการลงทุน เจ็บจากการรู้งี้สารพัด วันนี้เราจะไม่พูดถึงเทคนิคซับซ้อน ไม่ต้องใช้สูตรอะไรให้ปวดหัว เราจะมาคุยกันเรื่องใจ ใช่ครับ ใจของคุณนั่นแหละ ที่เป็นตัวแปรสำคัญกว่า indicator ตัวไหน เคยสงสัยไหมทำไมบางคนถึงทำกำไรได้สม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขาคุมใจได้ต่างหาก ความกลัวศัตรูเบอร์หนึ่งของนักเทรด กลัวพลาด กลัวขาดทุน กลัวไปหมด พอความกลัวครอบงำ ก็เริ่มตัดสินใจผิดพลาด ขายหมูบ้าง ติดดอยบ้าง วนลูปนรกไปเรื่อยๆ แล้วความโลภล่ะ ตัวร้ายกาจไม่แพ้กัน เห็นคนอื่นได้กำไรเยอะๆ ก็อยากตาม อยากรวยเร็วๆ สุดท้ายก็ all in ผิดจังหวะ เจ๊งไม่เป็นท่า วลีเด็ดที่หนึ่งตลาดไม่ได้ทำร้ายเรา ใจเราต่างหากที่ทำร้ายตัวเอง แล้วเราจะคุมใจยังไง นี่คือเคล็ดลับง่ายๆ ที่ผมใช้เป็นประจำ คือวางแผนก่อนเทรด กำหนดจุดเข้าจุดออก stop loss ให้ชัดเจน เขียนมาลงไปเลย พอถึงเวลาจริง จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ ทำตามแผนอย่างเดียว บริหารความเสี่ยง อย่าลงเงินทั้งหมดที่มีในครั้งเดียว แบ่งเงินเป็นส่วนๆ เทรดทีละน้อย ค่อยๆ สะสมประสบการณ์ อย่าเทรดด้วยอารมณ์ ถ้าวันนี้อารมณ์ไม่ดี เหนื่อย เครียด อย่าเทรด พักผ่อนก่อน ค่อยกลับมาลุยใหม่ ยอมรับความผิดพลาด ไม่มีใครเทรดถูกตลอดเวลา ผิดพลาดคือครู เรียนรู้จากมัน แล้วพัฒนาตัวเอง ตัดใจให้เป็น ถ้าติดดอยแล้วไม่มีทางขึ้น ยอมขาดทุนแต่เนิ่นๆ ดีกว่าปล่อยให้มันกัดกินพอร์ตไปเรื่อยๆ วลีเด็ดที่ 2 การเทรดไม่ใช่การพนัน มันคือธุรกิจ จำไว้ว่าการเทรดคือเกมยาว ไม่ใช่การวิ่ง100 เมตร อย่าใจร้อน อย่าโลภมาก ค่อยๆ เรียนรู้ ค่อยๆ พัฒนา สุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนถามตัวเองว่า อะไรคือเป้าหมายในการเทรดของฉัน ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คุณจะเทรดด้วยความระมัดระวังและมีสติมากขึ้น วลีเด็ดที่ 3 ความสำเร็จในการเทรด เริ่มต้นที่การควบคุมตัวเอง แล้วคุณล่ะ มีเทคนิคอะไรในการคุมใจเวลาเทรด คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ